อ่าเด็กๆมาดูกันต่อนะลูกนะ อีกหนึ่งภาษาที่น่าสนใจเลยนะฮะเด็กนะก็คือคำที่มาจากภาษาอังกฤษนั่นเองเนาะคำยืมแบบจากภาษาอังกฤษเราจะมีชื่อชื่อนี้ว่าคำทับอะไรใช่คำทับศัพท์นั่นเองเนื้อหาไม่ยากลูกคำทับศัพท์ในข้อไหนมีคำไทยใช้แทนคำทับศัพท์ในข้อไหนเขียนถูกต้องและในข้อไหนมีคำทับศัพท์มากที่สุดหรือน้อยที่สุด ถามแค่นี้เองไม่ได้เยอะอะไรเลยเนาะนะคะเด็กขาดังนั้นเราไปเรียนรู้ว่าเอ๊ะ คำยืมจากภาษาอังกฤษนั้นเป็นอย่างไรส่วนใหญ่แล้วคำยืมจากภาษาอังกฤษนะลูกนะอันนี้เมาส์ก่อนเรามักจะรับมาจากอะไรลูกเอ่อวิทยาการใหม่ๆความรู้ใหม่ๆเทคโนโลยีรวมไปถึงการแพทย์สมัยใหม่เนี่ยที่เราเนี่ยรับมาจากเอ่อชาติตะวันตกเนาะเราเนี่ยไม่มีชื่อเรียกสิ่งสิ่งนั้นเราเลยต้องรับเขามาทั้งคำนั่นเองนะคะเด็กเนาะนะคะดังนั้นสังเกตได้ง่ายๆคำยืมจากภาษาอังกฤษที่แบบว่าไม่มีคำไทยใช้แทนมันจะเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่ๆที่คนไทยเนี่ยไม่เคยมีมาก่อนนะให้เด็กเนาะดังนั้นข้อสอบก็เลยชอบถามเราไงเนาะคนไทยเนี่ยเป็นคนชอบคิดว่าคำที่มาจากภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นคำฟุ่มเฟือยไม่ควรใช้มันแบบมันฟุ่มเฟือยควรจะใช้คำไทยนะให้เด็กเนาะดังนั้นคำไหนที่มันเปลี่ยนได้เลยต้องเปลี่ยนเป็นคำไทยนั่นเองเช่นแบบโอ๊ยวันนี้ฉันเบลอเบลอมากเลยใช้ได้ไหมไม่ได้นั่นเองต้องเปลี่ยนใหม่นั่นเองนะให้เด็กเนาะก็แบบว่าโอ๊ยวันนี้ฉันรู้สึกแบบปวดหัวรู้สึกแบบไม่ดีเลยอย่างนี้เนาะหรือแบบภาพมันดูเบลอๆนะทำไมลูกเออภาพมันดูไม่ชัดนะอย่างเงี้ยคนไทยจะอย่างเงี้ยลูกนะไม่ได้ไม่ให้ใช้นั่นเองเนี่ยเอาปรินเตอร์มาสิปรินเตอร์ก็ไม่ต้องเรียกว่าเครื่องพิมพ์นั่นเองนะเห็นไหมคะเนาะนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยคำยืมจากภาษาอังกฤษเราเนี่ยเลยรับเข้ามาอยู่หลายแบบด้วยกันค่ะเด็กเนาะแบบแรกนะฮะเด็กเนาะเรารับมาโดยวิธีการทับศัพท์ เช่นปรินเตอร์เช่นอะไรเอ่ยเช่นออกซิเจนเช่นไนโตรเจนพวกนี้เรารับมาแบบทับศัพท์เลยนะให้เด็กเนาะแบบทับศัพท์เลยแบบต่อไปลูกเรารับมาแล้วก็ ไม่อยากใช้อ่ะมันแบบ มันดูต่างประเทศอ่ะเช่น demand supply อย่างเงี้ย demand supply ไม่อยากใช้มันแบบโอ๊ยมันดูแบบไม่โอเคเราเลยทำไมลูกนะเกิดการบัญญัติศัพท์ใหม่ลูกสมัยก่อนประเทศไทยไม่มีการเรียกนะอุปสงค์อุปทานไม่มีนะเราเพิ่งจะมาบัญญัติศัพท์จากคำว่า demand กับ supply นั่นเองนะให้เด็กขาเนาะรวมไปถึงวิธีการรับคำมาจากภาษาอังกฤษเราอาจจะรับมาโดยวิธีการแปลคำไปเลยแปลศัพท์ไปเลยลูกเช่น night market เห็นไหม night market คนไทยแปลง่ายๆเลยตลาดมืด <laughs> ง่ายเลยเห็นไหมคะเห็นไหมคะสมัยก่อนประเทศไทยไม่มีลูก night market ทำไมลูกกลางคืนคนไทยไปไหนกันนอนแล้วค่ะจุดเทียนนะไม่มี night market ดังนั้นเนี่ยทำไมเอ่ย night market เข้ามาเรียกง่ายๆเลยแปลแปลศัพท์เลย night กลางคืน market ตลาดตลาดมืด เห็นไหมคะง่ายดีดังนั้นการรับคำยืมจากภาษาอังกฤษมาเรามีวิธีการรับอยู่สามแบบนั่นเองหลักๆข้อสอบต้องการวัดเราเรื่องคำทับศัพท์ลูกเพราะฉะนั้นแล้วพี่มีตัวอย่างคำภาษาอังกฤษมาให้เราดูกันเยอะมากๆเลยอย่าตาลายนะอันนี้ดูผ่านๆนะลูกนะดูเลยปิ้ง นะ ปิ้งเยอะไหมลูกนะเอาใหม่นะปิ้งเยอะไหมลูกนะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาจับเวลากันว่าใครเห็นกี่คำเริ่มนะลูกนะหนึ่งสองสาม ปิ้งเห็นกี่คำลูก <laughs> แล้วบอกพี่เล่นอะไรนะเอาล่ะสอนหนังสือต่อลูกนะเนี่ยมีเยอะมากๆเลยเห็นไหมคะคำเหล่านี้เป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษนั่นเองเรารับมาใช้ในภาษาไทยเนาะเช่นไดโนเสาร์อย่างนี้เนาะคริสต์มาสอย่างนี้เนาะแกลลอนอย่างนี้เนาะคลินิกคลินิกเขียนแบบนี้ลูกคลินิกเขียนแบบนี้นะคลินิกเขียนแบบนี้หลายคนชอบสะกดผิดใช้ตัวอะไรลูกใช้ตัวคอควายอะไรก็ตามแต่ต้องสะกดแบบนี้นะลูกเนาะมีคำว่าอะไรที่น่าสนใจลูกคำว่าปลั๊กปลั๊กเนาะคำว่าแบคทีเรียนะคะเบนซินพวกนี้เขียนแบบนี้สังเกตง่ายๆคำที่มาจากภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เราใช้วรรณยุกต์ไหมลูกส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ออกเสียงวรรณยุกต์ก็จริงเช่นกราฟเนี่ยกราฟออกเสียงออกเสียงไม้ตรีก็จริงแต่มีไม้ตรีไหมส่วนใหญ่จะไม่มีเนาะนะฮะเด็กเนาะคำที่มีวรรณยุกต์เนี่ยนะฮะเด็กเนาะส่วนใหญ่มักจะรับมาก่อนหน้าที่ราชบัณฑิตจะบัญญัติหรือจะกำหนดคำขึ้นมาเช่นคำว่าแก๊งอย่างเงี้ยสาเหตุที่ต้องมีวรรณยุกต์ก็เพราะว่าถ้าไม่มีวรรณยุกต์มันจะซ้ำกับคำไทยคนไทยบอกว่าคำไหนที่ทับศัพท์แล้วมันซ้ำกับคำไทยให้เราใส่หนึ่งไม้ไหนคูสองใส่วรรณยุกต์นะลูกนะสามใส่อะไรก็ได้ให้มันต่างจากคำไทยนะให้เด็กเนาะใช่เช่นคำว่าแกงนะลูกนะถ้าไม่ใส่วรรณยุกต์จะเป็นแกงมันจะเป็นของกินเลยนะคะเช่นหัวหน้าแกงลูกนะหัวหน้าแก๊งนางฟ้ากลายเป็นหัวหน้าแกงนางฟ้านี่อร่อยนะลูกนะอันนี้ก็ไม่ได้เห็นไหมคะลูกนะเห็นไหมคะนะคะเนี่ยนะคะหรือแบบคำว่าเชิ้ตเนาะถ้าไม่ใส่จะกลายเป็นคำว่าเชิดอย่างนี้นะคะก็แบบคล้ายกับคำไทยอ่ะเชิดหุ่นเชิดหุ่นนั่นเองนะคะเด็กขาเนี่ยมันมีหลักของมันอยู่เพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็เลยจะมาเสริมความรู้ให้พวกเรานั่นเองในเรื่องเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การทับศัพท์ในภาษาไทยดูแบบคร่าวๆขำๆนะให้เด็กเนาะเอาล่ะหลักเกณฑ์การทับศัพท์ในภาษาไทยนั้นมีอะไรบ้างพี่ดึงมาแต่ข้อที่สำคัญมาให้พวกเราได้ดูกันเนาะหลักเกณฑ์ในการเขียนคำทับศัพท์จากภาษาอังกฤษซึ่งกำหนดโดยราชบัณฑิตยสภานะลูกนะซึ่งสมัยก่อนชื่อว่าราชบัณฑิตยสถานนะลูกนะเปลี่ยนชื่อนิดนึงลูกนะเหมือนเราอ่ะต้องเปลี่ยนชื่อนิดนึงเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะเอาล่ะได้มีการกำหนดการเขียนคำทับศัพท์ไว้โดยกำหนดไว้เลยว่าพยัญชนะตัวนี้จะเทียบได้กับตัวอักษรตัวนี้ เช่นคำว่า Facebook Facebook ทับศัพท์ได้เป็นยังไงลูก Face นะลูกนะ F A C E เป็นตัว F คือ for fun A เป็นสระ A C เป็นซอโซนะลูกเนาะ Face เป็นสระ A for fun และซอโซ Book B คือบอใบไม้นะลูกนะ O O คือสระอุ K คือกอไก่ แต่ถ้าเขียนแบบนี้ปุ๊บพี่บอกแล้วเป็น Facebook บุกเป็นการมาบุกมาตีมาตีอย่างเงี้ยบุกตีได้ไหมลูกไม่ได้คนไทยเลยใส่ไม้อะไรให้ไปลูกใส่ไม้ตรีนั่นเองเป็น Facebook เนาะ Facebook เขียนสระเอ for fun ซอโซบอใบไม้สระอุไม้ตรีแล้วก็กอไก่นั่นเองเนาะเขามีหลักเกณฑ์การเทียบเสียงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะลูกนะได้กำหนดมาเรียบร้อยแล้วข้อต่อไปเลยนะให้เด็กเนาะอันนี้สังเกตได้ง่ายๆเขาก็จะมีการใช้เครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับบนพยัญชนะที่ไม่อยากออกเสียงเช่นคำว่าคริสต์มาส C H R I S T M A S ใช่ไหมลูกตัว T เนี่ยไม่อยากออกเสียงอยากออกเสียงแค่คริสนะลูกนะจริงๆคนอังกฤษก็ทำไมลูกนะอ่านออกเสียงแค่คริสเหมือนกันตัว T จริงๆเขาก็ออกแหละแต่ว่าคนไทยฟังมาเหมือนมันไม่ออกก็เลยทำไมลูกนะเออมันอ่านแค่คริสเฉยๆตัว T ไม่ออกดังนั้นก็เลยทำไมเอ่ยเราถอดรูปศัพท์มาตัว T ต้องถอดเป็นต่อเต่าอยู่แล้วใช่ไหมลูกแต่มันไม่ออกเสียงถ้าหนูไม่ใส่เครื่องหมายทัณฑฆาตปุ๊บจะเป็นคริสตมาส <laughs> ก็จะไม่ใช่ความหมายก็จะผิดเลยก็เลยต้องใส่เครื่องหมายทัณฑฆาตค่าเสียงไปนั่นเองนะฮะเด็กเนาะนะคะเอาล่ะหลักเกณฑ์ข้อต่อไปลูก เขาบอกว่าเนาะคำยืมนะลูกนะคำทับศัพท์จากภาษาอังกฤษนะให้เด็กเนาะคำไหนที่ถอดรูปมาแล้วแล้วมันมีความหมายคล้ายๆกับคำไทย เราจะต้องทำให้มันแตกต่างจากคำไทยลูกโดยการหนึ่งใส่ไม้ไต่คู ใส่ไม้ไต่คูลูกเพื่อให้มันแตกต่างเช่นคำว่าอะไรเอ่ยเอาคำว่า log ก็ได้ L O G log L O G หนูถอดมา L คือตัวลอลิง O คือออ่าง G คือกอไก่ถ้าหนูเขียนแบบนี้ปุ๊บจะคล้ายคำไทยคือคำว่าลอกเขาเลยบอกว่าให้ใส่ไม้อะไรไปจะได้เกิดความแตกต่างไม่พี่บอกเลยเพอร์เจอเลยกลายเป็นคำว่าล็อกแบบนี้เห็นไหมครับลูกนะกาแลกซี่อีกถ้าไม่ใส่ไม้ไต่คูปุ๊บจะเป็นกาแลกซีกาแลกซีกาเอาซีมาแลกอะไรเพอร์เจอร์เห็นไหมครับลูกนะอีเลกตรอนอย่างเงี้ยแยบแยบจะคล้ายคำว่าแยบอะไรแยบยนต์อย่างเงี้ยคำว่าแยบยนต์ก็ไม่ได้ต้องเป็นแยบนั่นเองนะแยบแยบแยบนั่นเองนะแยบนะฮะเด็กขาหนึ่งใส่ไม้ไต่คูสองก็คือใส่อะไรลูกนะใส่วรรณยุกต์นั่นเองเนาะถ้าทำไมเอ่ยมันไม่สามารถใส่ไม้ไต่คูได้เนาะแล้วมันซ้ำกับคำไทยอ่ะก็ให้ใส่วรรณยุกต์ลูกเช่นโคม่าถ้าหนูไม่ใส่วรรณยุกต์จะเป็นโคมา พระโคกำลังเดินมาน้องน้องเน่งน้องเน่งน้องแกะนะปีนี้พระโคจะกินอะไรนะลูกนะเห็นไหมคะเห็นไหมคะลูกนะเห็นไหมคะลิปบินถ้าหนูไม่ใส่วรรณยุกต์เป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรลูกลิปอะไรคะลิปบินเห็นไหมลูกนะโคกเป็นโคกเลยนะคะขอกินโคกหน่อยลูกนะไปที่โคกเลยนะคะโนนสูงเลยนะคะลูกนะเห็นไหมคะโนดอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะลูกนะแกงอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะลูกเห็นไหมคะมันจะไม่เอ่ยให้แตกต่างจากคำไทยเลยใส่วรรณยุกต์นั่นเองจบนะคะต่อไปอันนี้เป็นขำๆนะลูกหลักเกณฑ์ทั่วๆไปเนาะเขาบอกว่า คำที่มีพยัญชนะซ้อนเนาะเป็นตัวสะกดก็คือให้ตัดเพียงแค่ทำไมเอ่ยให้ตัดไปตัวหนึ่งแล้วใช้เพียงแค่ตัวเดียวเป็นตัวสะกดพูดภาษาคนง่ายๆก็คือภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีการเบิ้ลใช่ไหมเช่นคำว่าบอลง่ายๆเลย B A L L นะลูกนะบอลนะลูกนะบอลคนไทยอ่านออกเสียงว่าบอลนะลูกนะเห็นไหมเราจะใส่ตัวอะไรเพียงแค่ตัวเดียวลูกลอลิงตัวเดียวตัด L ทิ้งไปตัวหนึ่งแต่เด็กๆสังเกตดูนะคำที่สะกดด้วยตัว L เนี่ยนะให้เด็กน้อยในภาษาอังกฤษจริงๆแล้วเขาออกเสียงแบบมาตราแม่กลหรือแม่เกิลลูกอ่านออกเสียงว่าบอลหรือบอลบอลหรือบอลอ่านออกเสียงว่าบอลเนาะลอลิงสะกดเนี่ยนะฮะตัว L สะกดเนี่ยคนอังกฤษอ่านเป็นมาตราแม่เกิลแต่คนไทยรับมาเทียบเสียงกับภาษาไทยลอลิงสะกดแม่กลค่ะบอลนะฮะจริงต้องอ่านว่าบอลได้เด็กขามีข้อยกเว้นค่ะยกเว้นคำนั้นเป็นคำศัพท์วิชาการเป็นคำศัพท์วิชาการที่ต้องการรักษารูปศัพท์เอาไว้ให้เราทำไมเอ่ยถอดมาหมดเลยแต่ใส่ไม้ทัณฑฆาตหรือตัวการันค่าเสียงนั่นเองเช่นคำว่าเซลล์นั่นเองค่ะเซลล์ C E L L นั่นเองอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วต่อไปเลยนะฮะเด็กขาในเรื่องเกี่ยวกับพยัญชนะซ้อนเนาะที่ทำไมเอ่ยซ้อนทั้งตัวหน้าและตัวหลังนั่นเองเนาะก็เอาตัวหน้าเป็นเป็นตัวสะกดของคำหน้าและตัวหลังเป็นพยัญเอ่ออะไรลูกนะพยัญชนะต้นของคำต่อไปก็ไม่มีอะไรมากลูกเช่นโพแทสเซียมอย่างเงี้ย S S นะลูกนะ T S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  ตัวแรกก็เป็นตัวสะกดไป S ตัวที่สองก็เป็นพยัญชนะต้นไปไม่มีอะไรช่างหัวมันลูกนะข้ามไปเลยตรงนี้จบนะคะต่อไปเลยนะให้เด็กนะสุดท้ายเลยนะคะก็คือในเรื่องเกี่ยวกับใช้อักษรย่อ อักษรย่อตัวไหนอ่านเป็นได้ก็ทำไมลูกนะให้อ่านเป็นตัวอักษรไปเช่น บี ซี ซี เอส เอ็ม อี อะไรก็ว่าไปจบอันนี้ไม่มีอะไรมากลูกนะแต่อักษรย่อตัวไหนที่มันอ่านเป็นคำได้ให้เราอ่านเสมือนคำเช่น U N E S C O เราอ่านว่า UNESCO นะลูกนะ A S E A N อ่านว่าอาเซียนนั่นเองเนาะนะฮะดังนั้นแล้วนี่ก็คือหลักเกณฑ์การทับศัพท์ทั้งหมดซึ่งไม่มีอะไรมากนะให้เด็กเราไม่มีอะไรมากหลักๆอยากให้เห็นแค่ว่าเราเนี่ยใส่วรรณยุกต์ใส่ไม่ได้ครูเข้าไปทำไมในคำทับศัพท์นั่นเองนะฮะเด็กเนาะเอาล่ะอีกจุดหนึ่งนะฮะเด็กเนาะที่ข้อสอบนานๆจะออกทีนะฮะก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการบัญญัติศัพท์นั่นเองนะหรือว่าศัพท์บัญญัติเอ๊แล้วศัพท์บัญญัตินั้นเป็นอย่างไรเด็กขาพี่มีคำไหมพวกเราได้ดูกันนี่คือตัวอย่างคำเด็กเช่นคำว่าโทรทัศน์ วิทยุ พัดลม จักรยานแล้วก็ดาวเทียมเด็กๆค่ะพี่ถามเลยห้าคำนี้สมัยก่อนนู่นย้อนกลับไปแต่ดั้งแต่เดิมประเทศไทยเรามีของห้าอย่างนี้ไหมลูกมีของห้าอย่างนี้ไหมไม่มีนะประเทศไทยเราไม่มีของห้าอย่างนี้นะถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนเลยของทั้งห้าอย่างนี้เรารับมาจากต่างประเทศหมดเลยแต่ทำไมเอ่ยแต่เราไม่ได้ใช้คำต่างประเทศเพราะโทรทัศน์ภาษาอังกฤษใช้ว่า Television วิทยุล่ะเออ radio พัดลมลูก electric fan เนาะจักรยาน bicycle ดาวเทียมเออ satellite นะให้เด็กๆขาเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำแบบนี้แล้วพี่คะแล้วทำไมคนไทยมาเรียกแบบนี้ล่ะนะให้เด็กนะคำที่เราเรียกต่อไปนี้นะให้เด็กเนาะมันเกิดจากการบัญญัติศัพท์ค่ะบัญญัติสัตว์ตัวแล้วไม่ใช่บัญญัติสัตว์นะสัตว์นี่คือน้องหมา <laughs> บัญญัติศัพท์เดี๋ยวศัพท์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะให้เลยค่ะบัญญัติศัพท์ในที่นี้เราจะบัญญัติศัพท์คำที่ทำไมเอ่ยมาจากภาษาอังกฤษเพื่อไม่เอ่ยหลักง่ายๆเลยเราบัญญัติเพื่อให้เรียกง่ายคนสมัยก่อนถ้าไม่บัญญัติเนี่ยนะฮะคำต่อไปนี้นะลูกนะวายป่วงไปแล้ว <laughs> คำว่าอะไรเอ่ย commercial bank เนี่ยนะลูกสยาม commercial bank คนไทยเรียกว่าอะไรรู้ไหมนะเรียกว่าอะไรรู้ไหมเรียกว่าสยามกรรมาจน <laughs> นะฮะถ้าไม่บัญญัตินี่นะวิบัติไปแล้วนะลูกนะนะฮะ television อาจอาจจะเป็นอะไรลูกนะทาราวิตีก็ได้นะลูกใครจะไปรู้ใช่ไหมนะคะเห็นไหมคะดังนั้นเราเลยต้องมีการบัญญัติศัพท์ขึ้นง่ายๆเลยให้มันง่ายต่อการออกเสียงของคนไทยแหละง่ายๆและก็สองเลยก็คืออยากจะใช้คำไทยนั่นเองนะคะเด็กเนาะดังนั้นแล้วพี่เลยถามว่าเอ๊ะ เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง บัญญัติศัพท์โดยใช้คำภาษาอื่นมาแทนคำภาษาอังกฤษที่มีแล้วอยู่หรือไม่นะให้เด็กเนาะนะฮะได้เลยค่ะยกตัวอย่างเลยเช่นโทรทัศน์เนี่ย เราเอาคำอะไรมาบัญญัติลูก เออบาลีสันสกฤตใช่ไหมมันก็ไม่ใช่คำไทยซะหน่อยเราคำภาษาอื่นมาบัญญัติแล้วทำไมเราถึงต้องเอาคำอื่นมาบัญญัติลูกนะเอาคำภาษาอื่นเนี่ยมาบัญญัติคำที่มาจากภาษาอังกฤษแล้วเอามาบัญญัติเนี่ยมันมันจำเป็นไหมคะเด็กๆขานักเรียนว่าจำเป็นไหม มันจำเป็นไหมพี่ว่าหนึ่งจำเป็นเพราะว่าอะไรภาษาไทยเราเนี่ยคำไทยเรามีเยอะหรือน้อยอย่างที่บอกไปมีน้อยค่ะดังนั้นเราเท่าแต่คำไทยมาบัญญัติอย่างเดียวเนี่ยแน่นอนว่าจะได้ได้สโคปคำเนี่ยไม่กว้างสองเลยเราเนี่ยมีความเชื่อไปแล้วว่าภาษาบาลีสันสกฤตแล้วก็ภาษาเขมรเป็นภาษาเขาเรียกว่าอะไรเป็นภาษาที่กลืนไปในภาษาเราแล้วอะดังนั้นเราเลยต้องรับภาษาเหล่านี้เนี่ยมาทำไมลูกมาช่วยการบัญญัตินั่นเองนะคะเด็กเนาะดังนั้นแล้วศัพท์บัญญัติมันคืออะไรลูกศัพท์บัญญัติมันคือการที่เราเนี่ยใช้คำในภาษาไทยนะลูกนะที่เราแบบคิดค้นขึ้นมานะลูกนะมาแทนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนั่นเองอาจจะนำคำมาจากภาษาบาลีสันสกฤตแล้วก็เขมรเนี่ยมารวบกันบัญญัติก็ได้นั่นเองเสร็จแล้วก็ประกาศใช้คนที่จะประกาศใช้มีอยู่องค์กรเดียวเท่านั้นนะลูกนะที่ทำไมเอ่ยที่จะสามารถประกาศได้คือ เก่งมากราชบัณฑิตยสถานในสมัยก่อนปัจจุบันคือราชบัณฑิตยสภานั่นเองนะฮะเด็กเนาะดังนั้นแล้วเราเลยต้องยึดทุกอย่างตามหลักของราชบัณฑิตทั้งความหมายและการบัญญัติศัพท์นั่นเองเนาะซึ่งการบัญญัติศัพท์ต้องบอกเลยว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สี่แล้วนะฮะเด็กเนาะก็คือสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองตั้งแต่สมัยที่ทำไมเอ่ยชาติตะวันตกเนี่ยเริ่มเข้ามาติดต่อค้าขายกับประเทศเราเนี่ยเยอะๆนั่นเองนะฮะเด็กเนาะดังนั้นแล้วเราก็เลยมีบัญญัติศัพท์กับลูกตามหมวดหมู่ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเนาะเช่นศัพท์การแพทย์อย่างเงี้ยทางด้านคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยี รัฐศาสตร์ วรรณกรรม ประชากรศาสตร์ นิติศาสตร์ สัทศาสตร์ นี่คือพวก phonetic เนาะนะคะพวกภาษาศาสตร์เนาะเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ พวกนี้เนี่ยเราทำไมเอ่ยเรามาบัญญัติศัพท์หมวดหมู่เหล่านี้ ซึ่งเราเรียนที่โรงเรียนไปแล้วจะไม่สอนซ้ำมันอยู่ในเรื่องคำศัพท์ทางวิชาการ และคำศัพท์ทางวิชาชีพ ซึ่งในข้อสอบ O-NET นั้นนานๆจะออกทีออกทีก็ออกแค่ปีละข้อนะลูกนะนานๆจะออกทีประมาณห้าปีออกข้อหนึ่งนะลูกนะไม่เยอะนะคะเด็กขาดังนั้นแล้วพวกนี้เนี่ยเรียนไปใช้ทำข้อสอบที่โรงเรียนนะลูกนะแล้วก็ใช้ในการติดต่อสื่อสารต่อไปในอนาคตนะให้เด็กเนาะสำหรับวิธีการสร้างศัพท์บัญญัติอันนี้เนี่ยน่าสนใจนะฮะเด็กเนาะน่าสนใจ เพราะว่าทำไมเอ่ยเรามีวิธีการสร้างศัพท์บัญญัติอย่างไรบ้างหนึ่ง ง่ายมากเราใช้คำไทยลูกหลักของมันง่ายๆคือใช้คำไทยลูกเกิดจากการนำคำไทยมารวมคำไทยแล้วสร้างเป็นศัพท์บัญญัติขึ้นมา เช่นอะไรเอ่ยเช่นเอ่อเช่นคำว่าเอาง่ายๆเลย air conditioner เราก็ทำไมเอ่ยเอาคำไทยมาสร้างเป็นคำว่าเครื่องปรับอากาศเห็นไหมคะลูกง่ายๆเอาคำไทยมาผูกเป็นคำไทยขึ้นมาตรงนี้พิมพ์มาให้หมดแล้วนะคะต่อไปเลยอาจจะเกิดจากอะไรลูกนะใช้คำบาลีสันสกฤตมาประกอบเข้าด้วยกันก็ได้โดยใช้หลักเกณฑ์ที่คนไทยทำไมลูกนะเลียนแบบการผูกคำตามแบบบาลีสันสกฤตก็คือหลักเกณฑ์ของคำสมาสหรือ เอาคำมูลของบาลีสันสกฤตนั้นเนี่ยมาบัญญัติเลยก็ได้หลักเกณฑ์การผูกแบบสมาสเช่นคำว่า population นะลูกนะเราก็มาบัญญัติใหม่เป็นคำว่าประชาแปลว่าคนบวกกับกรแปลว่าผู้นะลูกประชากรก็คือแบบว่าทำไมเอ่ยความหมายก็คือประชาชนเนี่ยแหละแต่เรามาบัญญัติกับพลเมืองนั่นเองเห็นไหมคะลูกเห็นไหมคะนะคะก็จะก็จะเป็นคำศัพท์ทางวิชาการวิชาชีพไปด้วยนั่นเองนะคะเอาล่ะต่อไปเลยก็คือในเรื่องเกี่ยวกับตัวอย่างเนาะการผูกคำศัพท์บัญญัตินะลูกนะแบบคำสมาสนะคะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะลูกนะเช่น accident เนาะเราก็ทำไมเอ่ยเราก็มาบัญญัติใหม่ลูกนะเป็นคำว่าอุบัติเหตุนั่นเองนะคะคำว่า pro อะไรเอ่ย professor ลูก professor เราก็บัญญัติใหม่เรียกว่าศาสตราจารย์นั่นเองเราก็ไม่ได้รับคำเขามาทั้งหมดเห็นไหมคะลูกเนาะเราก็ทำไมเอ่ยเอามาสร้างบัญญัติใหม่เองนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำหลายๆคำเนี่ยที่เรามาบัญญัติเนี่ยแล้วเลียนแบบคำสมาสเนี่ยในบาลีสันสกฤตเขาไม่มีใช้นะลูก <laughs> ในบาลีสันสกฤตไม่มีใช้กันนะคะแต่ว่าคนไทยมีแล้วก็บอกว่าเป็นคำสมาสจริงๆแล้วมันเป็นคำสมาสที่คนไทยสร้างขึ้นมาเลียนแบบคำสมาสพูดง่ายๆคือคำสมาสอะไรลูกนะเป็นคำสมาสแบบก๊อปเกรดเอสนเจิ้นนะลูกนะเป็นคำสมาสสนเจิ้นก๊อปเกรด เอ เลยนะคะดูไม่ออกเลยว่าเป็นสมาสจริงหรือสมาสปลอมเราก็เลยรวมให้มันเป็นสมาสไปด้วยนั่นเองนะคะเด็กเนาะดังนั้นแล้วนะคะเอ่ออันนี้เป็นตัวอย่างของศัพท์บัญญัติที่เกิดจากคำไทยเนาะเช่นคำว่าอะไรเอ่ย standpoint เราก็บัญญัติเป็นจุดยืนอย่างนี้นะคะเนาะคำว่าอะไรเอ่ยเอ่อนะคะเอ่อ black market นะคะหรือว่า night market นะคะเราบัญญัติเป็นตลาดมืดเนาะดินเปรี้ยวเนี่ยมาจากอะไรเอ่ย acid soil นั่นเองนะคะพวกนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างคำที่เกิดจากการบัญญัติขึ้นมาขอไม่อ่านทั้งหมดนะลูกมันเยอะมากเนาะอย่างคำว่า theory ก็คือทฤษฎีพวกนี้นะคะ activity ก็กิจกรรมเราก็บัญญัติขึ้นมาโดยที่เรานำคำจากบาลีสันสกฤตแล้วก็คำไทยมาสร้างนั่นเองนี่คือตัวอย่างของวิธีการสร้างคำศัพท์บัญญัตินั่นเองจบนั่นเองนะให้เด็กเนาะดังนั้นมีเกมมาให้เล่น ใครเล่นได้ลูกนะกดปุ่มตอบเลยนะครับลูกนะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์บัญญัติกันที่ออกข้อสอบอยู่บ่อยๆนะให้เด็กเนาะเราจะมาเรียนรู้กันแล้วใครตอบได้ให้รีบตอบเลยนะให้เด็กเนาะมีอยู่สิบคำเราจะมาเรียนรู้พี่ยกตัวอย่างมาให้ยกตัวอย่างเลยคำเหล่านี้มาจากภาษาอังกฤษลูกเนาะเราเลยต้องบัญญัติเช่นคำแรกคำว่า globalization ลูก globalization ค่ะเด็กขาเรามีการบัญญัติศัพท์ใหม่จากราชบัณฑิตคำนี้สมัยก่อนประเทศไทยไม่มีลูกเราบัญญัติเป็นคำว่า globalization เราบัญญัติเป็นคำว่าอะไรลูกบัญญัติเป็นคำว่าปิ้งปองปิ้งปองปิ้งปองคำตอบคือโลกาภิวัตน์นั่นเองให้เด็กเนาะ global นั่นเองนะคะเด็กเนาะเราบัญญัติเป็นคำว่าโลกาภิวัตน์เนี่ยโลกาภิวัตน์เป็นคำศัพท์บัญญัติออกข้อสอบบ่อยมากหลายคนไม่รู้คิดว่ามันไม่ใช่ศัพท์บัญญัติมันบัญญัติมาจากคำว่า globalization นะคะคอมพิวเตอร์ลูกบัญญัติใหม่เป็นอะไรลูกอันนี้ใครรู้ รู้ไหมคอมพิวเตอร์เรามีศัพท์บัญญัตินะจากราชบัณฑิตสมัยก่อนคอมพิวเตอร์สร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นเครื่องคำนวณเราเลยบัญญัติคอมพิวเตอร์ว่า อะไรลูกเครื่องคำนวณน้องเลขาน้องเลขนะฮะอะไรคำนวณลูกคณิตอะไรคะอุปกรณ์ที่ใช้ในการคำนวณเราเรียกว่าเก่งมากคณิตกรค่ะเด็กค่ะคณิตกรอันนี้ก็เจอบ่อยเนาะแต่พี่บอกเลยคอมพิวเตอร์สามารถใช้ทับศัพท์แทนได้นะเพราะว่าคณิตกรไม่ค่อยมีคนใช้กันเนาะนะฮะพวกคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนใช้หรอกนะเขาก็บัญญัติมาจอยสติ๊กรู้จักไหมลูกเล่นเกมนะลูกสมัยก่อนนะสนุกมากจอยสติ๊กเด็กหลายคนคิดว่าเราบัญญัติเป็นแท่งหรรษาสนุกนะฮะเป็นแท่งหรรษาทะลึ่งลูกนะไม่ได้ลูกนะจอยสติ๊กเขามีศัพท์บัญญัติลูกเขาเรียกว่าก้านควบคุมค่ะใครเรียกแท่งหรรษาบอกเลย เพอร์เจอลูกนะจอยสติ๊กเราเรียกว่าก้านควบคุมนะฮะเขามีศัพท์บัญญัติอยู่เนาะมันลักษณะเป็นก้านๆนะนะฮะเอาล่ะต่อไปฮาร์ดดิสก์ลูก มีศัพท์บัญญัติอยู่นะถ้าเราไปซื้อคอมพิวเตอร์หลายๆร้านจะเขียนแบบภาษาแบบทำไมรู้นะภาษาแบบยาวๆเราก็จะอ่านแล้วตัวอะไรอ่ะจริงๆมันคือฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์เราเรียกว่าอะไรลูกเจอบ่อยมากในข้อสอบนะลูกนะ คือคำว่าเราใช้ว่าจานบันทึกแบบแข็งนั่นเองบางคนตอบหน่วยประมวลผลกลางถ้าหน่วยประมวลผลกลางต้องเป็นอะไรลูก ซี พี ยู นั่นเองนะคะเอาล่ะต่อไปลูกคีย์บอร์ดมีศัพท์บัญญัตินะคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเราเรียกว่าอะไรเป็นแบบเป็นแบบปุ่มๆเป็นแผงๆเราเรียกว่าแผงอะไรแผงแป้นอะไรลูกมีตัวอักษรด้วยแผงแป้นอะไรลูกเออเก่งมากแผงแป้นอักขระค่ะ เรียนวิชาคอมคุณครูบอกอ่ะเริ่มให้นักเรียนทุกคนหยิบจานบันทึกแบบแข็งขึ้นมาดูว่ามีหน่วยความจำเท่าไหร่เสร็จแล้วหยิบแผงแป้นอักขระขึ้นมาพิมพ์อันนี้เพอร์เจอร์เลยนะคะเห็นไหมคะลูกไปดูต่อเอาอ่ะเอาเดี๋ยวจะหมดแล้วลูกนะฮันนีมูนเราบัญญัติเป็นอะไรลูกอันนี้เจอในข้อสอบเหมือนกันลูกฮันนีมูนบัญญัติเป็นคำว่าตรงตัวเลยอันนี้เป็นมาริโอแฟนพี่อันเนี้ยขอเปลี่ยนนิดนึงเป็นหน้าเจ้เองนะตัดต่อเหมือนมากเลยครับลูกนะเป็นเจ้เองนะลูกนะฮันนีมูนเราใช้ว่าเออน้ำผึ้งพระจันทร์นั่นเองแล้วแปลตรงตัวเลยเขาเรียกว่าเป็นการอะไรลูกเป็นการบัญญัติแบบแปลศัพท์นั่นเองนะฮะ honey คือน้ำผึ้ง moon ก็คือดวงจันทร์นะฮะและต่อไปเลย infinity เราบัญญัติเป็นคำว่าอะไรลูก เยอะมากไม่จำกัดบัญญัติเป็นคำว่าเอออนันต์นั่นเองเจอในข้อสอบบ่อยนะฮะอนันต์ก็คือแบบว่าไม่สิ้นสุดอะนะฮะเด็กๆขาเอาล่ะอีกสามคำให้เด็กเนาะซิมการ์ดรู้ไหมซิมการ์ดเรามีศัพท์บัญญัติลูกเราบัญญัติเรียกซิมการ์ดว่า อะไรลูกอันนี้ยากมากเลยนะคะยากมากเราเรียกซิมการ์ดว่าบัตรระบุผู้เช่าเรารู้ไหม มันออกข้อสอบ O-NET มาแล้วนะคะ น่าจะประมาณปีห้าห้าหรือห้าสี่แล้วก็ปีหนึ่งเพอเจอร์เพอเจอร์มากถามว่าข้อไหนคำศัพท์ภาษาอังกฤษมีคำไทยใช้แทนแล้วซิมการ์ดมาให้เรียกซิมการ์ดว่าบัตรระบุผู้เช่าบอกเลยเท่าสแตมมายังโอเคจริงไหมสแตมเราเรียกว่าอะไรสแตมดวงตราไปรษณียากรเอออันนี้ยังพอได้แต่ซิมการ์ดปัจจุบันมีใครเรียกไหมไปเซเว่นพี่คะเอาบัตรระบุผู้เช่าสองอันค่ะพนักงานเซเว่นเอาอะไรนะเอาขนมจีบซาลาเปาฟาดหน้าเลยนะคะลูกนะเห็นไหมคะเห็นไหมคะลูกนะดังนั้นเนี่ยเพอเจอร์มากนะคะเอาล่ะอีกสักสองคำลูกคำว่าดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเราใช้ว่าเออเก่งมากเรียกว่าบรรจุลงนะไม่ใช่บันทึกลูกนะดาวน์โหลดคือบรรจุลงบันทึกคือ save นะลูกนะโอเคและคำสุดท้ายลูกนะน่าสนใจบาร์โค้ดลูกรู้จักไหมเนี่ยเป็นรหัสอย่างเงี้ยเราเรียกว่ารหัสอะไรลูกรหัสอะไรลองทายกอไก่รหัสทีทีลูกนะรหัสดำนะลูกนะหรือรหัสแท่งๆลูกไทยที่เร็วมันเป็นลักษณะเป็นแท่งๆเราเลยบัญญัติเป็นรหัสแท่งนั่นเองนะคะคือบาร์โค้ดไปถึงอะไรลูกนะเทสโก้โลตัสบอกนี่พนักงานสแกนสิสแกนเออไม่สแกนก็ไม่ได้ใช้ว่ากราดตรวจกราดตรวจกราดตรวจคือสแกนลูกกราดตรวจที่รหัสแท่งสิพนักงานงงเลยนะอะไรพวกนี้นะเพอเจอร์ได้เลยค่ะเห็นไหมคะลูกศัพท์บัญญัติหลายคำเนาะเราก็ไม่ได้นำมาใช้ในภาษาไทยนั่นเองเราบัญญัติขึ้นมานะลูกนะเพื่อที่จะได้เอามาใช้ในการเรียกแทนแต่บางคำก็ไม่ได้เป็นที่นิยมเนาะคนไทยก็นิยมในอะไรเอ่ยคำที่มาจากภาษาอังกฤษหรือคำทับศัพท์มากกว่าอาจจะด้วยเหตุผลเพื่อทำไมลูกนะมันสื่อสารได้ง่ายมากกว่าเข้าใจได้ง่ายมากกว่าประมาณนี้นั่นเองเนาะแต่อย่างไรก็ตามแต่คำทับศัพท์ก็ถือว่าเป็นคำที่ทำไมลูกนะเออคำมาที่มาจากภาษาอังกฤษแล้วมันซ้ำกับคำไทยอ่ะก็ถือว่าเป็นคำที่มันฟุ่มเฟือยเพราะว่าคำไทยแต่ดั้งแต่เดิมมันมีใช้อยู่แล้วคำไหนก็ตามที่คำไทยมันเคยมีใช้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้คำทับศัพท์นั่นเองนะคะเด็กนะ เข้าใจไหมคะลูกเนาะจะจะติดโอเคนะฮะโอเคไหมคะเห็นไหมก็ใช้ว่าอะไรเอ่ยตกลงไหมคะเข้าใจไหมคะเห็นไหมคะเด็กขาเนาะนะพี่ก็เข้าใจแหละว่าทำไมเอ่ยหลายคำเราก็ติดกันนั่นเองนะแต่ว่าถ้าจะให้ถูกต้องตามหลักก็คือให้อนุรักษ์ภาษาไทยนั่นเองนะฮะนี่คือหลักของเขาเลยที่มีการบัญญัติศัพท์ขึ้นมานะฮะเด็กเนาะดังนั้นแล้วเราก็เลยจบหมดแล้วสำหรับในเนื้อหาเรื่องของคำไทยแล้วก็คำยืมจากภาษาต่างประเทศและพี่บอกเลยว่าข้อสอบ O-NET ออกเรื่องนี้เยอะมากๆประมาณ สี่ถึงห้า ข้อเลยนะให้เด็กนะเยอะมากดังนั้นต้องตั้งใจนะฮะถ้าคนเออทำไมเอ่ยถ้าใครไม่เชื่อนะฮะเดี๋ยวพี่จะพาพวกเราไปฝึกทำข้อสอบกันซึ่งเป็นข้อสอบ O-NET ปีก่อนๆมาให้พวกเราได้ลองดูกันว่าเอ๊ะข้อสอบ O-NET มันออกแบบไหนนั่นเองนะคะดังนั้นถ้าพวกเราพร้อมกันแล้วเนาะเราไปตะลุยโจทย์กันเลย